สวัสดีครับ พบกับผมรุ่งลำไยนะครับ อ่าวันนี้ผมมาอัปเดตให้ทุกคนทราบนะครับ ลำไยของผมรุ่น หัวไม่ขีด เม็ดถั่วเขียวนะครับ ขึ้นเม็ดถั่วเขียวละ ปัญหาที่เจอลำไยรุ่นผมเนี่ยนะครับ รุ่นก่อนฤดูนะ ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ มันก็จะเป็นปัญหาเดิมๆที่เคยเจอนะ ก็คือ มันจะมี มันจะมีดอก ในฤดูออกมาแซมนะครับ อันนี้ต้นฤดูนะครับ อันนี้ต้นฤดู ติดค่อนข้างดกนะครับ แต่ปัญหาที่เจอเดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่ครับ อันนี้คือในฤดูนะครับ มันออกมาแซม อันที่ก่อนฤดูก็ก็ออกมาแล้ว ติดลูกแล้วโตแล้วพอสมควร เห็นไหม เนี่ยฮะเห็นไหม แต่ในฤดูออกมาแซมนี่นะครับ เนี่ยในฤดู มันจะเจอมันจะกลายเป็นลำไยสองรุ่นนะครับ ก็อยากจะ บอกกับเพื่อนๆว่า ถ้าทำก่อนฤดูก็จะเจอแบบนี้ครับ ปัญหานะ ช่วงนี้ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้แรง แรงนะ แล้วก็อากาศเย็นหน่อยตอนเช้ากลางวันร้อน ช่วงนี้ไรจะระบาดนะครับ ขอให้ทุกคน พ่นยาป้องกันไรช่วงนี้นะครับ เอาไพริด้าเบนนะครับ ผสมน้ำ อ่าหนึ่ง หนึ่งร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับพ่นป้องกันไว้ด้วย ไม่งั้นก็จะเจอไรแดงนะครับ ผมผมเจอแล้วนะเนี่ยฮะไรแดงนะ ผมพ่นไปแล้วนะครับ ได้สามวันละ โอเคครับ คลิปนี้อยากจะเตือนเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ